คุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Matrix ไหมครับ โลกที่สิ่งที่คุณมองเห็น สัมผัส และรู้สึก ความจริงแล้ว มันเป็นเพียงโค้ดทางคอมพิวเตอร์ที่ถูกจำลองขึ้นมา ในหนัง The Matrix นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังมนุษย์ แต่ในโลกความเป็นจริง ณ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีชายคนหนึ่งกำลังสร้าง The Matrix ของจริงขึ้นมา เขาไม่ได้สร้างมันเพื่อขังมนุษย์ แต่เขาสร้างมันเพื่อขังหุ่นยนต์ เขาต้องการสร้างโลกคู่ขนาน ที่มีกฎฟิสิกส์เหมือนโลกเราทุกประการ เพื่อใช้มันเป็นโรงเรียน สนามเด็กเล่น และห้องทดลองสำหรับปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังจะก้าวออกมาสู่โลกกายภาพ ชายคนนั้นคือ เจนเซ่นหวง และโลกใบใหม่ที่เขากำลังสร้าง ไม่ได้ชื่อว่า The Matrix แต่มันชื่อว่า The Omniverse นี่คือบทสรุปของมหากาพย์นี้ วิสัยทัศน์สุดท้ายที่ไกลกว่า ChatGPT ไกลกว่าชิป เอช หนึ่งร้อย นี่คือแผนการที่จะเปลี่ยน NVIDIA จากผู้ผลิตชิป ให้กลายเป็นผู้สร้างความจริง The Creator of Reality
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิตจาก Longtimestory สามารถ support ช่องเราได้ง่ายๆ โดยการชมคลิปนี้ให้จบโดยไม่กดข้ามโฆษณา เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดกับช่องเราแล้วจริงๆครับ
ยินดีต้อนรับสู่บทสุดท้ายของไตรภาค NVIDIA The เอ ไอ Symphony สารคดีชุดพิเศษจาก Longtimestory ครับ และนี่คือ episode ที่ สาม The Omniverse จักรวาลจำลอง วิสัยทัศน์สุดท้ายของ NVIDIA ใน สอง ตอนที่ผ่านมาเราเดินทางมาไกลมากนะครับ อี พี ที่ หนึ่ง เราเห็นการเดิมพันในภาษา CUDA อี พี ที่ สอง เราเห็นปราการทางธุรกิจของอาณาจักรซอฟต์แวร์ที่ขังนักวิจัยทั่วโลกไว้ แต่คำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนก็คือ แล้วยังไงต่อ ตอนนี้ NVIDIA ครองโลก เอ ไอ ไปแล้ว ครองตลาด Data Center ไปแล้ว เป้าหมายต่อไปของบริษัทมูลค่า สาม ล้านล้านดอลลาร์นี้คืออะไร หลายคนคิดว่าเป้าหมายของเขาก็คือการสร้าง เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้น อย่าง จี พี ที ไฟว์ หรือ จี พี ที ซิกซ์ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ เป้าหมายที่แท้จริงที่เจนเซ่นหวงพูดถึงมาตลอด แต่ไม่ค่อยมีใครฟัง นั่นคือการนำ เอ ไอ ออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มาสู่โลกความจริง เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Physical เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ครับ แต่การสร้างหุ่นยนต์มันยากกว่าการสร้างแชทบอทเป็นล้านล้านเท่า ถ้าแชทบอทตอบผิด คุณก็แค่พิมพ์ใหม่ แต่ถ้าหุ่นยนต์ทำงานผิด มันอาจจะชนคน ทำของพัง หรือทำลายตัวเองได้ ดังนั้นเพื่อที่จะสอนให้หุ่นยนต์เข้าใจโลกความจริง โดยไม่ทำให้โลกพัง เราจำเป็นต้องมีโลกจำลองที่สมจริงที่สุด โลกที่เราสามารถเร่งเวลาได้ ย้อนเวลาได้ และทดลองความผิดพลาดได้เป็นล้านล้านครั้ง และนั่นคือเหตุผลที่ NVIDIA สร้าง Omniverse มันไม่ใช่เกม มันไม่ใช่ Metaverse เพื่อความบันเทิงแบบที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเคยพยายามทำ แต่มันคือระบบปฏิบัติการสำหรับอุตสาหกรรม Operating System for Industry ในตอนนี้เราจะไปดูกันว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Amazon และบริษัทยักษ์ใหญ่กำลังย้ายโรงงานของพวกเขาเข้าไปอยู่ใน Omniverse อย่างไร และทำไมในอนาคตทุกอย่างที่จะถูกสร้างขึ้นบนโลกใบนี้จะต้องถูกสร้างใน Omniverse ก่อนเสมอครับ มันไม่ใช่แค่เกม Not just a game.
ก่อนอื่นเราต้องล้างภาพจำคำว่าโลกเสมือนในหัวออกไปก่อนครับ เวลาเราได้ยินคำว่า Metaverse เรามักจะนึกถึงตัวการ์ตูนสามมิติ ใส่แว่น วี อาร์ เดินไปเดินมาในห้องประชุมเสมือน Omniverse ไม่ใช่แบบนั้นครับ เจนเซ่นหวงบอกว่าเราไม่ได้สร้าง Omniverse เพื่อให้คนเข้าไปหนีจากความจริง แต่เราสร้างขึ้นเพื่อให้คนเข้าไปจำลองความจริง เพื่อทำให้โลกจริงดีขึ้น รากฐานของ Omniverse มาจากเทคโนโลยีของ Pixar สตูดิโอแอนิเมชันระดับโลก Pixar สร้างภาษาที่ชื่อว่า ยู เอส ดี หรือ Universal Scene Description มันเปรียบเสมือน เอช ที เอ็ม แอล ของโลก สาม มิติ NVIDIA นำ ยู เอส ดี มาพัฒนาต่อให้มันไม่ได้รับแค่ภาพ แต่รับกฎฟิสิกส์ แสง และวัสดุได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณโยนลูกบอลในเกมทั่วไป มันอาจจะเด้งตามโค้ดที่เขียนไว้ แต่ถ้าคุณโยนลูกบอลใน Omniverse ระบบจะคำนวณ แรงโน้มถ่วง แรงเสียดทานอากาศ ความยืดหยุ่นของยาง น้ำหนักของลูกบอล เพื่อให้มันเด้งเหมือนโลกความจริง ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องละเอียดขนาดนั้น เพราะถ้าคุณจะสอนหุ่นยนต์ให้รับลูกบอลในโลกจริง คุณจะสอนมันในเกมไม่ได้ คุณต้องสอนมันในโลกจำลองที่มีกฎฟิสิกส์เป๊ะๆ ไม่งั้นพอมันออกมาโลกจริง มันจะรับพลาด Omniverse จึงเป็น digital twin หรือฝาแฝดดิจิทัล ที่สะท้อนโลกความจริงในระดับอะตอม และนี่คือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่อนาคตของ สาม อุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ หนึ่ง. อุตสาหกรรมการผลิต Manufacturing สอง. ยานพาหนะไร้คนขับ Autonomous Vehicles และ สาม. หุ่นยนต์หรือ Robotics
โรงงานที่ไม่มีวันหยุด The Industrial Metaverse
เรามาดูตัวอย่างจริงกันครับ หนึ่ง. BMW ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ พวกเขามีโรงงานใหม่ที่จะเปิดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ฮังการี แต่เชื่อไหมครับว่า โรงงานนี้เปิดสายการผลิตไปเรียบร้อยแล้วใน Omniverse BMW สร้าง digital twin ของโรงงานทั้งโรง เครื่องจักรทุกชิ้น หุ่นยนต์แขนกลทุกตัว สายพานลำเลียงทุกเส้น หรือแม้แต่มนุษย์ คนงาน ถูกจำลองอยู่ในโลกเสมือน ทำไมต้องทำ เพื่อลองผิดลองถูกครับ วิศวกร BMW สามารถทดลองย้ายเครื่องจักรหนัก ห้า ตัน ได้ด้วยการลากเมาส์ครับ พวกเขาสามารถรันแบบจำลองว่า ถ้าเปลี่ยนจุดวางอะไหล่ จะผลิตรถได้เร็วขึ้นกี่วินาที หรือถ้าเปลี่ยนจุดจัดวางคนงานใหม่ จะลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้กี่เปอร์เซ็นต์ สอง. เพื่อฝึกหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ในโรงงานไม่ได้ถูกโปรแกรมด้วยการเขียนโค้ดอีกต่อไป แต่มันถูกฝึกโดย เอ ไอ ใน Omniverse มันเรียนรู้วิธีหยิบจับชิ้นส่วน เรียนรู้วิธีหลบคนงานในโลกเสมือนจนเก่งแล้ว ค่อยอัปโหลดสมองลงมาใส่หุ่นยนต์ตัวจริง ผลลัพธ์คือเมื่อโรงงานจริงสร้างเสร็จ ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก ไม่มีการเสียเวลาปรับจูน ไม่มีความผิดพลาด เพราะความผิดพลาดทั้งหมดถูกแก้ไปแล้วในโลกดิจิทัล BMW บอกว่าสิ่งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ BMW ครับ Amazon ก็ใช้ Omniverse เพื่อจำลองคลังสินค้าหรือ Warehouse ขนาดมหึมา พวกเขาใช้มันเพื่อฝึกหุ่นยนต์ Proteus ให้วิ่งขนของร่วมกับพนักงานมนุษย์โดยไม่ชนกัน โดยการจำลองสถานการณ์นับล้านรูปแบบ ถ้ากล่องหล่นขวางทางล่ะ ถ้าคนเดินตัดหน้าล่ะ
นี่คือ The Industrial Metaverse Metaverse ผ่านอุตสาหกรรม มันไม่ใช่ที่ที่เราเข้าไปเล่น แต่มันคือที่ที่เครื่องจักรเข้าไปเรียน และ NVIDIA คือเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้ครับ
คลื่นลูกต่อไป The Next Wave Robotics and Project Groot แต่โรงงานเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ สิ่งที่ Jensen Huang ตื่นเต้นที่สุดในตอนนี้ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า คลื่นลูกถัดไปของ เอ ไอ The Next Wave of เอ ไอ คลื่นลูกแรกคือ เอ ไอ ที่อยู่ในคอม หรือ Generative เอ ไอ แบบ ChatGPT มันสร้างข้อความและรูปภาพ คลื่นลูกที่ สอง คือ เอ ไอ ที่มีร่างกาย Humanoid Robot มันจะสร้างการกระทำหรือ Action ในงาน จี ที ซี สองพันยี่สิบสี่ เจนเซนได้เปิดตัวโครงการลับที่ชื่อว่า Project Groot ชื่อเหมือนตัวละครใน Guardians of the Galaxy ที่พูดได้คำเดียวแต่เข้าใจทุกอย่าง Groot คือ General Purpose Foundation Model for Humanoid Robot แปลง่ายๆ คือมันคือสมองกลางสำหรับหุ่นยนต์รูปร่างมนุษย์ครับ ปัญหาของการสร้างหุ่นยนต์คือข้อมูล ChatGPT เรียนรู้จากการอ่านอินเทอร์เน็ตทั้งใบ ซึ่งมีข้อมูลข้อความมหาศาล แต่หุ่นยนต์จะไปหาข้อมูลการเดิน การตีลังกา การปลอกผลไม้ การพับผ้า มาจากไหน เราไม่สามารถจ้างคนมาพับผ้าให้หุ่นดูเป็นล้านๆครั้งได้ NVIDIA จึงสร้าง Isaac Sim ที่ตั้งชื่อตาม Isaac Newton หรือ Isaac Asimov มันคือโรงยิมครับใน Omniverse ใน Isaac Sim NVIDIA สร้างหุ่นยนต์จำลองขึ้นมาเป็นพันๆตัว แล้วปล่อยให้มันฝึกในโลกเสมือน ฝึกเดิน ฝึกหยิบแก้วน้ำ ฝึกพับผ้า และที่เด็ดคือ ในโลกเสมือนเราสามารถเร่งเวลาหรือ accelerate time ได้ การฝึก หนึ่ง ชั่วโมงใน Omniverse อาจเท่ากับการฝึก หนึ่งพัน ชั่วโมงในโลกจริง หุ่นยนต์สามารถล้มได้เป็นล้านๆครั้ง โดยไม่พังและไม่เจ็บ นี่คือกระบวนการที่เรียกว่า reinforcement learning หรือการเรียนรู้แบบเสริมกำลังครับ เมื่อหุ่นยนต์ในโลกเสมือนเก่งแล้ว เราก็แค่ Copy สมองของมันมาใส่ในหุ่นยนต์ตัวจริง และปิ๊ง หุ่นยนต์ตัวจริงก็เดินได้ทันทีโดยไม่ต้องฝึก นี่คือเหตุผลที่จู่ๆเราเห็นหุ่นยนต์ Humanoid จาก Tesla Optimus Figure เอ ไอ Boston Dynamics พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ครับ เพราะพวกมันไม่ได้เรียนในโลกจริง พวกมันเรียนในโลก The Matrix ของ NVIDIA และ NVIDIA ก็ขายชิปสมองหุ่นยนต์ Jetson Thor ขายซอฟต์แวร์ฝึก Isaac Sim และขายแพลตฟอร์ม Groot ไม่ว่าใครจะชนะในตลาดหุ่นยนต์ NVIDIA ก็จะชนะเสมอ
Save โลกและชีวิต Earth ทู and BioNemo
Omniverse ไม่ได้มีไว้แค่อุตสาหกรรมหรือหุ่นยนต์เท่านั้น แต่มันถูกใช้เพื่อปกป้องโลกด้วยครับ Jensen Huang ได้ประกาศโครงการ Earth ทู เป้าหมายคือการสร้าง digital twin ของโลกทั้งใบ Earth ทู คือการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NVIDIA ประมวลผลข้อมูลสภาพอากาศทั่วโลก และใช้ เอ ไอ ที่ชื่อว่า FourCastNet ในการทำนายสภาพอากาศ เอ ไอ ตัวนี้สามารถทำนายเส้นทางพายุไต้ฝุ่น ล่วงหน้า เจ็ด วันได้แม่นยำกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาทั่วไป และที่สำคัญมันทำงานเร็วกว่า สี่หมื่นห้าพัน เท่า และประหยัดพลังงานกว่า หนึ่งพัน เท่าครับ นี่คือเครื่องมือที่จะช่วยให้มนุษยชาติ รับมือกับ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราสามารถจำลองได้ว่า ถ้าน้ำแข็งขั้วโลกละลาย เมืองไหนจะจมน้ำบ้าง เพื่อวางแผนป้องกันได้ทัน และสุดท้าย Omniverse ยังลงลึกไปถึงระดับโมเลกุลกับแพลตฟอร์ม BioNemo สำหรับ NVIDIA ชีววิทยาหรือ Biology ก็คือคณิตศาสตร์รูปแบบหนึ่งครับ ร่างกายมนุษย์ก็คือระบบข้อมูลที่ซับซ้อน BioNemo ใช้ เอ ไอ และ Omniverse ในการจำลองโครงสร้างของโปรตีนและ ดี เอ็น เอ แทนที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องผสมสารเคมีในหลอดทดลอง และรอผลเป็นปีๆ พวกเขาสามารถผสมยาในโลกเสมือน และดูปฏิกิริยาของมันกับเซลล์มะเร็งจำลองได้ในไม่กี่วินาทีครับ นี่คือ Digital Biology NVIDIA กำลังเปลี่ยนอุตสาหกรรมยาจากการค้นพบ Discovery แบบสุ่มหา เป็นการออกแบบ Engineering แบบสั่งทำ ซึ่งอาจนำไปสู่การรักษาโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษามาก่อนครับ
บทสรุปของไตรภาค Conclusion of the Trilogy จากโรงงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู สู่หุ่นยนต์ฮิวมานอยด์จากพายุไต้ฝุ่นใน Earth ทู สู่โมเลกุลยาใน BioNemo ทั้งหมดนี้คือ The Omniverse มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ Jensen Huang เมื่อเรามองย้อนกลับไปทั้ง สาม อี พี แล้ว เราจะเห็นภาพใหญ่ที่น่าขนลุกครับ อี พี ที่ หนึ่ง CUDA เขาเดิมพันสร้างภาษาเพื่อคุยกับคณิตศาสตร์ อี พี ที่ สอง Moat เขาเดิมพันสร้างอาณาจักรเพื่อเป็นมาตรฐานของ เอ ไอ และ อี พี ที่ สาม นี้ Omniverse เขาเดิมพันสร้างโลกจำลองเพื่อเป็นรากฐานของความจริง NVIDIA ในวันนี้จึงไม่ใช่แค่บริษัทที่ขายการ์ดจอ และไม่ใช่แค่บริษัทที่ขายชิป เอ ไอ อีกต่อไป แต่พวกเขาคือ Platform for Reality แพลตฟอร์มสำหรับความเป็นจริง ในอนาคต ทุกตึก รถทุกคัน หุ่นยนต์ทุกตัว ยาทุกเม็ด จะถูกสร้าง ถูกทดสอบ และเกิดขึ้นในชิปของ NVIDIA ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นในโลกจริง คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ในไตรภาคนี้ ไม่ใช่เรื่องหุ้น หรือเรื่องเทคโนโลยีแต่อย่างใดครับ แต่เป็นเรื่องของความเป็นจริง ในวันที่โลกจำลองหรือ simulation มีความละเอียด แม่นยำ และทรงพลังยิ่งกว่าโลกจริง ในวันที่หุ่นยนต์เรียนรู้จาก simulation และมนุษย์ตัดสินใจจาก simulation เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับสิ่งที่ถูกจำลองขึ้น ยังมีอยู่จริงหรือไม่ และใครคือผู้เขียนโค้ดที่กำหนดความจริงนั้น ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเราในมหากาพย์ไตรภาค NVIDIA The เอ ไอ Symphony ซิมโฟนีแห่งวงการ เอ ไอ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับบริษัทที่ยิ่งใหญ่นี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชม และหากชื่นชอบเรื่องเล่าแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Longtimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าทึ่งที่ทั้งสนุกและเข้าใจง่าย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ